ก็ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาปบวกปวันนี้แหละครับสองปนะฮะ ประชาชนปฏิรูปไม่ใช่นปปนะฮะ <laughs> ไอ้นั่นเป็นข่าวอีกเรื่องหนึ่ง ก็คงต้องใช้เวลาอย่างกระชับนิดนึงนะฮะบนเวทีนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีไม่ต้องเติมเต็มในเชิงประวัตินะฮะ ต้องเรียนว่าวันนี้ห้าห้องนะฮะ พลังงานเศรษฐกิจ ไอ้ตรงนี้ก็กระจายอำนาจกระบวนการยุติธรรม นี่ walk in เข้ามาเนี่ยห้องนี้ไม่มีจัดตั้งมาด้วยใจล้วนๆปรบมือให้กับตัวเองสักครั้งได้ไหมครับ อาจารย์แหม่มใช่ไหมฮะทราบว่าวันนี้นี่ ท่านศาสตราจารย์ดรวิชาท่านอาจารย์วิชามหาคุณนี่ต้องเดินทางไปด่วนไปสัมมนาตอนเที่ยงนี้ด้วยที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะไปพูดเรื่องทุจริตเนี่ยแหละฮะแต่อีกงานหนึ่ง ท่านเลยจริงๆมีโปรแกรมอยู่ภาคบ่ายก็เลยต้องเลื่อนมาตอนเช้า ดังนั้นนี่ นอกจากมีเรื่องกระจายอำนาจแล้วนี่ เรายังมีเรื่องของประเด็นการ ทุจริตด้วยนะฮะเรื่องของกระบวนการยุติธรรมด้วยอันนี้ก็ขอแทรกเป็นคิวพิเศษ แต่ไม่ว่าคิวไหนเรื่องใดก็ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดเดียวกันทั้งนั้นแหละฮะต้องปฏิรูปต้องไปกันทั้งกระบวนการนะครับ รูปแบบก็คงต้องนำร่องวันนี้ตามที่ทางผู้จัดกำหนดไว้ ก็คือให้ศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ ซึ่งวันนี้นี่ ต้องบอกว่าเป็นคนที่เขียนบทความดีที่สุดในประเทศไทยครับ ต้องเปิดสำนักข่าวอิสราฮะ อ่านแล้วนี่รื่นรมมากฮะ ผมเป็นนักข่าวนักเขียนเก่าในชิดซ้ายนะฮะไม่เห็นฝุ่น อาจารย์อเนกก็จะได้มากล่าวนำในเชิงของหลักการเรื่องการกระจายอำนาจจิตวิญญาณอยู่ตรงไหน สิ่งที่ควรจะเป็นไปและเป็นไปได้ อย่างไรคือท่านผู้มีเกียรติต้องเข้าใจว่าเข้าใจรู้กันอยู่แล้วว่าเรามีทั้ง อีกสิบห้าเดือนเป็นอย่างน้อยที่รัฐบาลชุดนี้จะอยู่คสช.จะอยู่ สิบแปดเดือนก็แล้วแต่ กับอีกห่วงเวลาหนึ่งที่จะต้องปฏิรูปกันตามรัฐธรรมนูญไอ้ตรงนี้แหละทำให้เรามัน กักกักลังเลหรือยังไงอันไหนจะทำก่อนทำหลังก็ฝากประเด็นนี้ไว้กับวิทยากรทุกท่านด้วยไม่ว่าท่านจะพูดประเด็นอะไรนะฮะ อันนี้เข้าใจตรงกันไหมอาจารย์แหม่ม ถ้าเข้าใจถ้าเข้าใจตรงกันแล้วจะได้ประหยัดเวลานะฮะ ได้เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์กล่าวนำก่อนแล้วจากนั้นวิทยากรแต่ละท่านจะได้ วิจารณ์เติมเต็ม แล้วคิวที่สองก็จะเป็นอาจารย์วิชามหาคุณเชิญดรอเนกครับ
ครับขอบคุณ ขอบคุณคุณสำราญครับขอบคุณอาจารย์ชนัทนันท์ ผมจะนำเสนอ ตามที่เตรียมมานะครับ มันอาจจะ ฟังดูไม่ ไม่ ไม่ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ แต่ว่า จะพูดเพื่อให้เป็น ให้เป็น ประเด็นนะฮะ แล้วก็หลายประเด็นก็เป็นที่เคย สนใจกันมาแล้วนะครับ หลักๆก็คือจะจัดการยังไงกับ ระบบบริหารราชการแผ่นดินที่ ที่เราใช้ นะครับมีส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นเนี่ย นะครับ ไอ้แบบนี้เนี่ยเราใช้กันตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้านะฮะ เป็นแนวความคิดของ คณะราษฎรนะครับ ที่แบ่งราชการออกเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะแล้วมันก็อยู่กับเรามา นานมากนะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้นะฮะ ข้อเสนอของผมก็คือประการแรกเนี่ย ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็มีการ เลือก เอ่อสภาจังหวัดขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยพูดนะครับแต่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยยุบอบจ.ยุบอบจ.ยุบจังหวัดที่เป็นราชการส่วนภูมิภาคด้วย ประเด็นที่สามก็คือจังหวัดจะเป็นกึ่งท้องถิ่นขนาดใหญ่ กึ่งส่วนกลาง ที่เชื่อมโยงกับนายกรัฐมนตรี เกือบจะโดยตรงด้วยนะครับ นี่ก็ เป็นการชวนพวกเราให้คิดนอกกรอบนะครับเพราะว่า เรา แปดสิบกว่าปีมานี้เนี่ยเราอยู่ในกรอบ นะครับหลายอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันจะไม่คุ้นกับกรอบเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็ต้องเรียกร้องพวกเราว่าให้พยายามคิดนอกกรอบตามผมด้วยนะครับ ศัพท์ใหม่ๆที่ผมพูดเนี่ย ศัพท์ที่ผมพูดนี่ก็จะเป็นศัพท์ใหม่ๆด้วยนะครับพยายามที่จะไม่ให้มันใหม่เกินความจำเป็น นะฮะ ก็คือจังหวัดเนี่ยจะเป็นกึ่งท้องถิ่น นะฮะ ไม่ได้เป็นท้องถิ่น โดยตรงเป็นกึ่งเท่านั้น แต่จะเป็น กึ่งท้องถิ่นขนาดใหญ่อ่ะ อันนี้ก็จะสอดคล้องกับพวกที่รณรงค์เรื่องจังหวัด จัดการตนเองอะนะครับ แต่มันจะไม่ใช่เป็นแค่กึ่งท้องถิ่นเท่านั้นมันจะเป็นกึ่งส่วนกลางด้วยเพราะมันจะขึ้น กับนายกรัฐมนตรีเกือบจะโดยตรงนะฮะมันจะขึ้นอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สี่ก็คือ ยุบภูมิภาค ยุบภูมิภาคนะฮะ นี่ถ้า ถ้าพวกเรามีอำนาจจริงๆนะฮะ แล้วที่ผมพูดมาเนี่ยมันจะเอาไปทำได้จริงๆเนี่ยนะฮะ ไอ้ที่พูดมาทุกข้อเนี่ย ทุกคนต้องตะลึงทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าก็เตือนสติพวกเราไอ้ที่พูดนี้มันคงไม่ได้ทำ หรือมันคงมีโอกาสน้อยที่จะได้ทำ นะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านที่อยู่มหาดไทยก็อย่าเพิ่งตกใจ นะแต่ก็ ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะมีโอกาสได้ทำสักทีหนึ่ง ประเด็นที่สี่ที่ยุบภูมิภาค ก็คือ ข้าราชการและหน่วยงาน นะครับของกรมเนี่ยที่ไปอยู่ในจังหวัดเนี่ยจะกลายเป็นคนของจังหวัด ขาดจากกรม นะครับเช่นกรมป่าไม้ที่ไปทำงานที่จังหวัดอย่างเงี้ย นะครับก็จะกลายเป็นคนของจังหวัด ทรัพยากรธรรมชาติ ที่ไปอยู่ที่จังหวัดก็จะกลายเป็นคนของจังหวัดสาธารณสุขที่ไปอยู่ที่จังหวัดก็จะกลายเป็นคนของจังหวัด นะครับ คือการปกครองส่วนภูมิภาคของไทยจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีคนที่ภูมิภาค คนเนี่ยเป็นคนของกรมทั้งนั้น ที่ส่งไปอยู่ที่ภูมิภาคที่ส่งไปอยู่ที่จังหวัดอำเภอด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นคนของสำนักงานปลัดมหาดไทย ในอำเภอก็เป็นคนของกรมการปกครอง ชีวิตของพวกเขาไปอยู่ที่พื้นที่เนี่ยเพียงแต่เพื่อที่วันหนึ่งจะวนไปอยู่ที่กรม เป้าหมายเขาอยู่ที่กรม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเราจะยุบภูมิภาคนะครับ คือข้าราชการจำนวนมากเนี่ยนะครับของกรมต่างๆเนี่ยนะฮะที่ไปอยู่ที่จังหวัดเนี่ยจะกลายเป็นคนของ ขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรง นะครับไม่ย้ายไปขึ้นกรมอีกแล้วจะเป็นคนของพื้นที่จริงๆไม่ใช่คนของกรมนะครับถ้าย้ายเนี่ยย้ายไปจังหวัดอื่น แต่ไม่ใช่ย้ายขึ้นไปที่กรม นะครับ หรืออาจจะย้ายไปอยู่ที่ ที่กระทรวงซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะเรียกว่ากระทรวงพัฒนาภาคและความมั่นคงภายใน ซึ่งอันนี้เนี่ย จะคล้ายๆกับเป็นมหาดไทยใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะฮะ ประเด็นที่ห้าก็คือจังหวัดจะมีฐานะเป็นกรม จะมีฐานะเป็นหน่วยงบประมาณ นะครับแล้วก็จะมีคน ของตัวเอง คนของจังหวัดเนี่ยเป็นคนของพื้นที่จะไม่มาอยู่ที่กรมจะไม่มาอยู่ที่กระทรวง นะครับจะอยู่ที่จังหวัดข้ามจังหวัดได้ ประเด็นที่หกก็คือ ท้องถิ่น จะมีท้องถิ่นที่อยู่ใต้จังหวัด จะมีท้องถิ่นที่อยู่ใต้จังหวัดนะครับ จังหวัดเนี่ยเป็นกึ่งท้องถิ่นแล้วก็จะมีท้องถิ่นแท้ๆที่อยู่ใต้จังหวัด ท้องถิ่นที่อยู่ใต้จังหวัดเนี่ยก็จะมีเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนะครับ อันนี้ก็พยายามรักษา แบบแผนเดิมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยไม่พยายามที่จะไปแตะอะไรโดยไม่จำเป็นนะครับ ส่วนอบตทั้งหมดเนี่ย อบตทั้งหมดเนี่ยยุบรวมกันเป็นเทศบาลอำเภอ อบตทั้งหมดยุบรวมเป็นเทศบาลอำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเช่น เช่นในอำเภออำเภอหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันอาจจะมีเทศบาลนคร อาจจะมีเทศบาลเมืองอันนี้เราไม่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 เข้าไปยุ่งแต่ส่วนที่เหลือนะครับที่ไม่ได้เป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นอบตทั้งหมดเป็นอบต จะถูกรวมกันเข้าเป็น เทศบาลอำเภอ จะขนาดใหญ่ขึ้น นะครับก็จะแก้ปัญหาที่หลายคนชอบ ชอบพูดหรือเขาพูดให้เห็นจริงๆว่าอบตบางที่คนไม่กี่พันคน งบประมาณน้อยนะครับเราก็จะมารวมให้เป็นเทศบาลอำเภอนะครับ ก็จะมีประเด็นที่แปดก็คือจะมีกระทรวงพัฒนาภาคและความมั่นคงภายในนะฮะถ้าฟังแล้วมันยังงงๆก็ให้คิดว่ามันจะเป็นคล้ายๆกระทรวงมหาดไทยใหม่ นะครับ คือจังหวัดเนี่ยจะขึ้นต่อนายกรัฐมนตรีนะครับจะไม่ขึ้นกระทรวงมหาดไทยอีกแล้วกระทรวงมหาดไทยจะไม่มี นะครับจะแปรสภาพไปเป็นกระทรวงพัฒนาภาคและความมั่นคงภายในแต่จังหวัดนี่จะขึ้นต่อนายกรัฐมนตรีจะขึ้นโดยตรงหรือจะขึ้นผ่านสำนักอะไรสักอย่างหนึ่งนะเช่นสำนัก สำนักการปกครองจังหวัด อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วมีเลขาธิการ สำนักงานการปกครองจังหวัดอยู่ ก็เป็นราชการที่จะมาช่วยนายกด้วยก็ตามเนี่ยแต่ว่านายกรัฐมนตรีจังหวัดเนี่ยจะต้องขึ้นต่อนายกรัฐมนตรี ประชุมกับนายกรัฐมนตรีเดือนละครั้ง การประชุมที่สำคัญที่นายกรัฐมนตรีต้องทำเนี่ยหนึ่งประชุมครม.สองประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดจะสถานะจะสูงเด่นขึ้นทันทีเพราะเขาเป็นผู้ปกครองพื้นที่ นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับต้องสัปดาห์ละครั้งในระยะต้นๆอาจจะประชุมแค่เดือนละครั้ง นอกจากนายกแล้วก็ผู้ว่า ราชการซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะก็จะมีรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาภาค และความมั่นคงภายในเนี่ยเข้าไปด้วย นะครับอันนี้จะเป็นจะเป็น องค์ประชุมประจำแต่ว่า ถ้ามันมีเรื่องที่เกี่ยวกับกระทรวงอื่นๆเนี่ยก็จะเชิญรัฐมนตรีกระทรวงอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยได้นะครับ รัฐมนตรีภาค พัฒนาภาคและความมั่นคงภายในเนี่ยจะต้องเป็นรัฐมนตรีอาวุโส ต้องเคยเป็นรัฐมนตรีแบบธรรมดามาก่อนและถึงจะไปเป็นรัฐมนตรีพัฒนาภาคและอาวุโสได้เออและความมั่นคงได้นะครับและก็ควรจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย นะครับอาจจะเรียกว่ารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายปกครองพื้นที่หรืออะไรเงี้ยก็ตามเนี่ยครับ แล้วก็ประเด็นที่เก้าก็คือมีงบประมาณจังหวัดนะครับมีทั้งงบประมาณจังหวัดแบบที่ แบบที่ ปกติแล้วก็มีทั้งงบพัฒนาจังหวัดที่เป็นส่วนหนึ่งของภาค นะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งของภาคจังหวัดก็จะถูกจัดเป็นภาคนะครับอาจจะสัก สิบถึงสิบสอง ภาค แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดจะไม่ขึ้นต่อภาคจะขึ้นต่อนายกรัฐมนตรี แต่ว่าเขาจะต้องไปเอางบประมาณเขาจะต้องประสานงานกับรัฐมนตรีพัฒนาภาคเพื่อจะนำโปรเจกต์ต่างๆมาลงที่ภาค แล้วก็พัฒนาจังหวัดโดยไม่คิดแต่เรื่องจังหวัดของตนเท่านั้นต้องสอดคล้องกับจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับไม่อย่างนั้นก็จะมีแต่เรื่องจังหวัดก็จะแคบไปอีก นะครับ ในนี้การปกครองพื้นที่การดูแลพื้นที่การพัฒนาพื้นที่ก็จะมีภาค ซึ่งเป็นหน่วยในการพัฒนาแต่จะไม่ใช่เป็นหน่วยในการปกครอง นะครับเพราะว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจะไม่ขึ้นกับรัฐมนตรีภาค แต่จะขึ้นกับนายกรัฐมนตรี แล้วก็จะขึ้นแบบสำคัญด้วยก็คือจะมีการประชุม ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับผู้ว่าราชการจังหวัดสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยจะมีรัฐมนตรีภาคที่จะคอยมาช่วยในเรื่องการพัฒนา นะครับแล้วก็จะช่วยในการ สร้าง หน่วยในการพัฒนาที่มันใหญ่กว่าจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดามันก็อาจจะเป็นภาคหนึ่ง นะครับอ่าวไทยก็อาจจะเป็นภาคหนึ่ง นะครับ ภาคเหนือตอนบนก็อาจจะเป็นภาคหนึ่งอีสานก็อาจจะแบ่งเป็นสักสามภาค อาจจะเป็นอีสานที่อยู่ติดแม่น้ำโขงอีสานที่อยู่ติดกับภูพานอีสานที่อยู่ ใกล้มาทางภาคกลางหรือยังไงก็ตามเนี่ยนะต้องไปคิดกันดู แล้วก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้พัฒนาวัฒนธรรมภาค ซึ่งสำคัญนะครับ สำคัญนะผมย้ำว่าในอดีตเนี่ย รัฐสมบูรณาสิทธิราชเนี่ยรับรองเรื่องวัฒนธรรมภาคในแนวคิดเรื่องมณฑล มณฑลนะครับอย่างเช่น มณฑล มณฑลละนองมั้ง มณฑลละนองมณฑลภูเก็ตเนี่ยท่านก็ให้ มี คนในพื้นที่นะเป็นผู้ปกครองนะมีพวกนักละนองมีพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ปกครอง หรือว่า มณฑลอีสานเนี่ยมันแบ่งออกเป็นมณฑลลาวต่างๆเนี่ยนะฮะก็คือยอมรับในเรื่องวัฒนธรรมลาว แล้วก็มณฑลทางภาคใต้เนี่ยมณฑลปัตตานีเนี่ยให้มีคนพื้นเมืองเป็นทั้งสุลต่านเป็นทั้ง พญา ต่างๆซึ่งเป็นเจ้าเมืองแบบของไทย นะครับให้ใช้ ช่วงหนึ่งให้ใช้ภาษามลายูในทางราชการได้ด้วยเป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอะไรที่มันดีเนี่ยเราต้อง เราต้องฟื้นกลับขึ้นมานะครับการเปลี่ยนแปลงหลังสองสี่เจ็ดห้าที่ทำให้เหลือแต่ภูมิภาคที่แบ่งออกเป็นจังหวัดหมดเนี่ยทำให้การพัฒนา ผมว่ากำลังน้อยลงไปเยอะ นะครับเพราะว่าไปคิดถึงแต่ส่วนย่อยที่มันย่อยเกินไปคือเป็นแค่จังหวัดเท่านั้น แต่เราจะไม่เปลี่ยนของเดิมเสียทั้งหมดเราก็ยังจะมีจังหวัดตามเดิมแต่ว่าเราจะมีภาคในการพัฒนาขึ้น และภาคในการพัฒนาเนี่ยก็จะอยู่ในความบริหารการบริหารของรัฐมนตรีภาค แต่ก็จะต้องอยู่ในกำกับดูแลของนายกและจะต้องอยู่ในความ สนใจหรือความต้องการของผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ ทีนี้ใน ประเด็นที่ สิบนะครับ ก็ ลองยกเป็นตัวอย่างนะฮะว่ารัฐมนตรี รัฐมนตรีพัฒนาภาคและความมั่นคงภายในเนี่ยนะครับก็อาจจะมีตัวรัฐมนตรีแล้วก็มีใต้ลงมาก็มีปลัด ก็ควรจะเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีรองปลัดภาคหนึ่งรองปลัดภาคสองภาคสามรองปลัดภาคสี่ นะครับ ซึ่งมีฐานะสี่สิบถึงสี่สิบเอ็ดนี่นะครับ ทีนี้ รองปลัด และปลัด จะมาจากไหนนะครับ จะไหลมาจาก ข้าราชการที่อยู่ในจังหวัด นะครับ วันนี้ก็เลยวกกลับไปพูดถึงรูปร่างโครงสร้างของจังหวัดเนี่ยจังหวัดก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดจากการเลือกตั้งเป็นหมายเลขหนึ่งแล้วก็จะมี รองผู้ว่าฝ่าย ประจำ ซึ่งก็จะเป็นข้าราชการ นะฮะรองข้าราชการฝ่ายประจำรองผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายประจำเนี่ยก็จะเป็นสี่สิบ ราชการจังหวัดแบบเดิมเนี่ยจะไปเป็นรองผู้ว่า ราชการฝ่ายประจำ นะ แต่ว่าอาจจะมีรองผู้ว่าราชการอีกหลายๆฝ่ายแต่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองทั้งสิ้นนะครับจะมีรองฝ่ายประจำอยู่คนเดียวอันนี้เป็นแบบญี่ปุ่น นี่เป็นแบบญี่ปุ่นนะครับเราไม่ได้ตัดท้องถิ่นออกจากราชการ นะครับเราช่วยกันหนุนกันแล้วก็ ข้าราชการที่ทำดีเพื่อท้องถิ่นก็จะต้องได้ดีด้วยนะครับ เราจะไม่เอาสองอันมาเป็นปฏิปักษ์กันอะ ระหว่าง ระหว่างข้าราชการกับท้องถิ่นเนี่ยเราจะเอาให้มันกลืนกันเข้ามานะครับ ก็ สูงสุดของข้าราชการประจำที่อยู่ในจังหวัดก็คือจะเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายประจำ แต่คนคนนี้ไม่จำเป็นต้องมาจากคนที่อยู่ในสายปกครอง อาจจะมาจากสาธารณสุขอาจจะมาจากศึกษาอาจจะมาจากป่าไม้ มันจะไม่แบ่งกันแบบเดิมอีกละ นะฮะคนที่อยู่ในจังหวัดนั้นต้องเก่งเรื่องพื้นที่จริงๆไม่ใช่เก่งเรื่องภารกิจ เฉพาะทาง นะครับต้องรู้งานรู้คนรู้ภูมิศาสตร์รู้วัฒนธรรม รู้ธรรมชาติ รู้แม่น้ำลำคลองรู้อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ การแบ่งงานในจังหวัดเนี่ย ประเดี๋ยวไปพูดกันในรายละเอียดนะอาจจะต้องแบ่งยังไงให้มันเฉพาะทางให้มันน้อยลง แล้วไหลเวียนได้อันนี้เป็นแบบจีน อันนี้คือแบบจีนนะครับแบบจีนเนี่ยมันไม่มีว่าคนที่อยู่สายปกครองเท่านั้นถึงจะขึ้นไปเป็นหมายเลขหนึ่งทางปกครอง ฝ่ายประจำเนี่ยนะมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนแข่งขันกันนะครับ และทีนี้จากที่เขาเป็นรองผู้ว่าราชการ จังหวัดฝ่ายประจำเนี่ยเขาอาจจะถูกเขาอาจจะย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นได้ แต่เขาไปอยู่ที่กรมไม่ได้ไม่มี และเขาอาจจะย้ายขึ้นสูงขึ้นไปอยู่ที่กระทรวงพัฒนาภาค ไปเป็นรองปลัดภาคหนึ่ง สอง สาม สี่หรือวันหนึ่งขึ้นไปเป็นปลัด ที่กระทรวงพัฒนาภาคและความมั่นคงซึ่งย้ำอีกทีหนึ่ง กระทรวงมหาดไทยใหม่ นะครับ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่เท่าไหร่ละ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ให้ตั้งกระทรวงปฏิรูปขึ้นมากระทรวงหนึ่ง นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบกระทรวงนี้ นะครับและก็ดำเนินการปฏิรูปอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมสั้นๆมีแค่นี้ครับจบ
ขอบคุณอาจารย์อเนกนะฮะอาจารย์แหม่มมีอะไรถามไหมหรือว่าเอาไว้ทีเดียวเลยดีไหม
ได้ค่ะอาจารย์
อ่าผมมีคำถามเยอะนะฮะ ถามอาจารย์อเนกข้ามข้ามช็อตไปก่อนเช่น อันนี้เป็นอะไรโมเดลฮะ <laughs> คือถ้าเราอ่านในนี้นะฮะ อาจารย์อเนกนี่ ล้ำไปหลายช็อตเลยนะฮะ กระจายอำนาจในนี้เรื่องเด็กๆไปเลยนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินคำว่าจังหวัดจัดการตนเอง วันนี้ได้มาฟังตรงนี้ผมว่าถือว่าเป็นบุญหูมากนะฮะ